สวัสดีค่ะ วันนี้เล่าให้ฟังแอดมินมะเหมี่ยว จะมาเล่าเรื่องการบูชาท้าวเวสสุวรรณและพระสีวลีที่แท้จริง จึงจะเกิดความร่ำรวยแก่ผู้บูชาท้าวเวสสุวรรณและความเชื่อในตำราทางศาสนาหลายศาสนาก็ต่างยกย่องว่าเป็นพญายักษ์ที่ร่ำรวย ใครบูชาจะบังเกิดลาภสักการะ นั้นแอดมินว่าไม่เป็นความจริงนะคะ การที่เราจะบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วจะรวยได้ต้องทำแบบนี้ แอดมินจะย้อนอดีตชาติของท้าวเวสสุวรรณไปว่ากันว่า เคยเกิดเป็นผู้ถือศีลใจบุญ ในตำราทางพระพุทธศาสนา กล่าวว่าเคยเกิดเป็นพราหมณ์ แต่ถ้าเราตีความคำว่าพราหมณ์ก็คือผู้ถือศีลค่ะ อดีตชาติกล่าวไว้ว่าเคยเกิดเป็นพราหมณ์ผู้ถือศีลและใจบุญ ชอบทำบุญแก่คนยากคนจน พอตายไปแล้ว จึงได้ครองตำแหน่งเป็นท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์ที่มีทรัพย์สมบัติและบริวารมาก เมื่อองค์เก่าล่วงลับ ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ถวายตน บริจาคทรัพย์เป็นพุทธบูชาแก่ พระพุทธเจ้าสิทธัตถะและศาสนาพุทธ ปัจจุบันเมื่อตายลงไปจึงเกิดเป็นท้าวเวสสุวรรณ คำว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นเพียงชื่อยศในสวรรค์ เมื่อเทวดาองค์เก่าตายลงไป จึงมีเทวดาองค์ใหม่มาแทนที่ ดังนั้นที่แอดมินมะเหมี่ยวกล่าวไปข้างต้น ว่าการบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วจะร่ำรวยถูกหวยนั้นไม่สมเหตุและผลค่ะ ถ้าเราชาวพุทธเชื่อในเรื่องบาปบุญ ก็จะเข้าใจว่าการทำทานมาก จะทำให้เป็นผู้ร่ำรวย ดังนั้นท่านที่ไปเกิดเป็นท้าวเวสสุวรรณนั้น คือผู้ที่ทำทานจึงไปเกิดเป็นพญายักษ์ที่มีสรรพมาก เมื่อเราเข้าใจเหตุและผลดังนี้แล้ว การบูชาท้าวเวสสุวรรณจริง ๆ คือการอุทิศตนทำทานแบบท่านค่ะ เราจึงจะเป็นผู้ร่ำรวย ไม่ใช่ร่ำรวยจากการบ่นเพ้อบนบาน สวดคาถาเข้าใจตรงกันนะ พระสีวลีก็เช่นกัน อดีตชาติเดิมของท่านเคยสละน้ำผึ้งที่มีราคาหลายแสน หากนำน้ำผึ้งนั้นไปขายให้แก่พระราชา ก็จะมีกินไปทั้งชาติ แต่พระสีวลีเลือกที่จะสละน้ำผึ้งนั้น ถวายเป็นทานแก่พระพุทธเจ้าองค์ก่อน และพระอรหันต์นับแสนรูป ด้วยผลของทานนั้นทำให้พระสีวลีมีอำนาจของทานมาก ไม่ว่าจะเกิดไปอีกกี่ชาติก็ไม่มีวันหมด และไม่มีวันยากจน เมื่อมาเกิดและออกบวชกับพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ก็เป็นถึงสาวกที่มากด้วยลาภอำนาจของทานนั้นมากมายไม่หมดสิ้นไป การบูชาทั้งท้าวเวสสุวรรณและพระสีวลีที่ถูกต้องคือการทำทานแบบท่านเหล่านั้นค่ะ จึงจะทำให้ท่านไม่ยากจนและร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ได้เป็นเพราะการสวดอ้อนวอนบูชาค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับเล่าให้ฟัง การบูชาท้าวเวสสุวรรณและพระสีวลีที่แท้จริง หากเพื่อนๆถูกใจช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจ donate สนับสนุนทางช่อง เหมียววายุเสือพอวา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ